อันนี้สังเกตไผ่ซางหม่นนะครับท่านผู้ชมนะครับหลังจากที่เราลงปลูกไปประมาณสัก ห้าหกเดือนนะครับนะ ตอนนี้ก็คือขึ้นมาอันนี้คือหน่อใหม่เกือบทั้งหมดเลยนะอันนี้ก็หน่อใหม่นะครับหน่อใหม่อันนั้นก็หน่อใหม่นะครับอันนี้ก็หน่อใหม่นะครับหน่อที่ขึ้นมานะครับอาจจะเท่ากันบ้างไม่เท่ากันบ้างอาจจะใหญ่กว่าบ้างนะครับก็แล้วแต่ว่า มันขึ้นมาเป็นหน่อที่เท่าไหร่นะครับอันนี้อาจจะเป็นหน่อลูกของต้นนี้นะครับเพราะว่าต้นนี้อาจจะขึ้นมาก่อนเพื่อนนะครับ นะส่วนต้นนี้นะครับหลังจากที่มันขึ้นมาแล้วนะครับก็จะมีหน่อลูกถ้าต้นนี้ต้นนี้นะครับ ต้นนี้แตกใบเสร็จใช่ไหมครับมันก็จะมีหน่อลูกขึ้นมานะครับหน่อลูกจะใหญ่กว่าหน่อแม่อีกนะครับเห็นไหมหน่อลูกต้นนี้ก็มาจากต้นนี้นะครับอ่านะครับ แล้วคราวนี้ไอ้ต้นเนี้ย ก็จะมีหน่อลูกอีกมันจะเกิดห่างนะท่านผู้ชมเห็นไหม เนี่ยลูกของมันจะเกิดออกมาห่างนะเนี่ยดูดิ ห่างจากต้นนะจากต้นแม่มานะแสดงว่านะครับ เขาเกิดห่างเนี่ยเพราะว่าเขารู้ตัวว่า มันจะใหญ่นะครับเขารู้ตัวว่ามันจะคล้ายๆกับว่า ลำเขาอะมันต้องใช้พื้นที่นะครับถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเกิดมันเกิดทีๆกันแน่นอนแล้วนะครับลำเขาจะไม่ค่อยใหญ่นะครับแต่ถ้าเกิดห่างเงี้ยเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหมถ้าเขารู้ว่ามันก็เป็นอะไรที่บอกไม่ได้นะ ถ้าเกิดเขารู้ว่าหน่อเขาจะใหญ่นะครับเขาจะเกิดห่างเห็นไหมอย่างน้อยก็สี่นิ้วห้านิ้วเลยเห็นไหมอันนี้ก็อย่างน้อยก็สามนิ้วท่านผู้ชมเห็นไหมนะครับอาจหน่อเนี้ยอาจจะเท่าหน่อนี้นะ นะผมก็ยังไม่รู้นะไม่แน่ใจนะครับแต่อาจจะเท่าหน่อนี้เพราะว่ามันเนี่ยระยะห่างของมันอันนี้คือการสังเกตโดยส่วนตัวนะครับท่านผู้ชมนะครับก็คือ พอสังเกตแล้วก็เอามาอธิบายให้ฟังนะครับอาจจะผิดจะถูกนั้นก็อีกทีหนึ่งนะครับก็เอาไปพิจารณาดูอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับแต่เท่าที่ผมสังเกตมันก็ <laughs> มันเป็นอย่างนี้นะครับนะถ้าหน่อไหนใหญ่ๆมันจะทิ้งห่างขึ้นมาทางห่างออกมานะท่านผู้ชมอันนี้คือคือคือเท่าไหร่อ่ะ หกเดือนนะครับดูนี่นะครับห้าหกเดือนเนี่ยไอ้นั่นหน่อนั้นหน่อที่แทงขึ้นมาใหม่ก็เริ่มจะแตกแล้วดูดิ สี่เมตรสี่เมตรน่าจะได้นะท่านผู้ชมยาวเสียดต้นก้ามปูต้นจามจุรีผมเลยนะครับเนี่ยนะครับ อนาคตนะครับเนี่ย เราปลูกไว้แค่นี้นะครับเราไม่ต้องเอาไว้เยอะประมาณห้าหกต้นนะครับมันก็จะได้ร่มนะครับท่านผู้ชมนะ ตอนแรกผมก็ เอ้ยเอามาปลูกหน้าบ้านมันกลัวอะไรเปล่าวะ คราวนี้กลัวเหมือนว่ากลัวแบบมันจะนั่นจะนี่แต่ผมตอนนี้ผมไม่กลัวแล้วนะท่านผู้ชม ปลูกไว้มีประโยชน์เยอะกว่ากว่าไม่ปลูกนะครับได้ร่มเงาได้ไม้ใช้สอยได้ทำนู่นทำนี่ได้กินหน่อได้ได้ตอนกิ่งพันธุ์ผมว่ามันมีประโยชน์ประโยชน์นะครับเยอะกว่าที่เราจะปล่อยพื้นที่ไว้ เขาเรียกว่าอะไรไว้ว่างๆนะครับนะ บางคนก็บอกว่ารกบางคนก็บอกว่าเฮ้ย มันอย่างนั้นอย่างนี้มันจะมันกอใหญ่นะไผ่ใช่ครับกอใหญ่ถ้าเราไม่สางไม่แต่งนะครับกอใหญ่แน่นอนนะครับอันนี้เราก็คอยสางออกเอ่อ นะครับ ตุนนะครับตัวตัวอ้นตัวอ้นตอนนี้นะครับตัวอ้นอันนี้พูดนอกเรื่องเลยนะ มันกินไม้ไผ่นะครับ เพราะฉะนั้นใครปลูกไม้ไผ่เนี่ยตัวอ้นเนี่ยนะครับ ตัดไปให้มันกินเนี่ยนะครับโอ้โหมันกินดีจริงๆนะครับไม้ไผ่นะแต่ผมผมไม่รู้ว่าเป็นไผ่ชนิดไหนบ้างนะ แต่ผมเห็นมันเตะเขาเห็นเอาไม้ผมเห็นเขาเอาไม้ไผ่เนี่ยเลี้ยงนะครับ ตัวอ้นเนี่ยมันกัดไม้ไผ่กินนะครับอ่าใครที่เลี้ยงอ้นนะอ้นเนี่ยมีไม้ไผ่กับอ้อยนะ เพราะว่าผมก็ปลูกอ้อยด้วยนู่นฝั่งนู้นก็ปลูกนะครับ อ้อยเนี่ยฝั่งนู้นนะครับ อ่าเขาก็มาขออ้อยอยู่ประจำนะครับ ผมก็ไม่ห่วงนะครับ เอาไปเลยนะครับ อ้อย นะครับ เอาไปให้อ้นกินนะครับ อ้นราคาแพงนะครับท่านผู้ชมนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีไม้ไผ่เนี่ยคนเลี้ยงอ้นเนี่ยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เออประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือ เอาไปเป็นอาหารสัตว์นะนะครับ ไม่ต้องมีหมีแพนด้าหรอกครับ <laughs> หมีแพนด้ามันกินอะไรไม้ไผ่อย่างอื่นใช่ไหมไม่ใช่ไม้ไผ่นี่เนาะ นะหรือไม้ไผ่นี่มันก็กินผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าตัวอ้นเนี่ย ตัวอ้นน่าจะกินนะท่านผู้ชม เออมาดูหน่อนี้ หน่อนี้คือยาวแล้วหน่อนี้โอ้โห นี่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  นี่นะครับ นี่ยาวแล้วนี่ ยาวขึ้นไปนู่นแล้วนะครับ แทงขึ้นไปนู่นแล้วนะครับ อ่านี่นะครับ เดี๋ยวไปดูหน่อใหม่นะครับ ตอนแรกผมว่าจะทานนะทานหน่อแต่ไม่ทานละเก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูหน่อใหม่นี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 ่มาดูหน่อนี้ อ่า หน่อขนาดนี้ยังเอาไปทานไม่ได้นะท่านผู้ชม เนี่ย หน่อขนาดนี้ยังยังยังเอาไปกินไม่ได้เลยนะครับ ต้องรอก่อนนะครับเนี่ยนี่ รอก่อน รอให้มันได้สักแปดสิบเซนเขาบอกว่างั้นนะ ก็สูงประมาณนี้ท่านผู้ชมนะ สูงประมาณนี้นะครับ ผมนี่ นะครับ สูงประมาณนี้นะครับ ผมก็เราก็ไปทานได้นะครับ เพราะว่า อ่าเลยศอกให้เลยศอกสักหน่อยหนึ่งนะนะครับสักศอกกว่าๆนะครับ แต่ว่า ช่วงเป็นหน่อเงี้ยเขาว่ามันมันจะ เนื้อไม่เยอะเขาว่างั้นนะครับ แต่จริงผมก็ยังไม่ได้ทานสักทีเลยนะ แต่เขาบอกว่าอร่อยมากไผ่ซางหม่นนะครับอืมผมก็อดเปรี้ยวไว้กินหวานอยู่เนี่ย เพราะว่าปีแรกเนี่ยมันสร้างกอผมจะยังไม่ตัดหน่อไปทานนะครับ มันสร้างกอนะครับ ปล่อยเขาแตกไปเลยนะครับผมจะไม่ยังไม่ตัดหน่อไปทานนะหนึ่งปีแรกเนี่ย ปีที่สองผมก็ยังไม่ตัดไปทานนะครับ แต่ผมสางออกนะครับ ผมสางออก ผมสางออกต้นไหนไม่สมบูรณ์ต้นไหนแย่ไปทาง ไปทางที่ของเขาผมก็สางออกนะครับนะ สางออก มันก็ เนี่ยเห็นไหมพอสางออกเสร็จปั๊บก็ขึ้นหน่อใหม่ขึ้นมาเห็นไหมท่านผู้ชมเนี่ยเบลอเลยนะครับ เนี่ยดูดิ อ่าอย่างเงี้ย ก็ได้หน่อไม้ไปทานแล้วนะครับโอ้โหไผ่ นะครับนี่ถ้าอยากให้ออกนอกฤดูหน่อยเราก็น้ำมารดหน่อยนะครับเอาเอาแกบดำเอาขี้วัวขี้ควายมากบหน่อยนะครับผมรดน้ำยังไงก็ออกนะครับนี่ ดูดิท่านผู้ชมสวยงามตอนนี้โอ้ดูดูท่านผู้ชมดู สวยมากเลยครับนี่นะครับ สวยนะครับนี่เห็นไหม โอ้โหนะครับ ลำตรงเลี้ยวขึ้นไปเลยนะครับโอ้โหทำเป็นขาโต๊ะขาเตียงขาเก้าอี้ โอ้ได้หมดนะครับเออตอนนี้ก็ในวงการเขาเรียกวงการอะไรนะวงการทำบ่วง ดักสัตว์ดักหนูเหรอนะครับเขาก็ไปผ่าทำเหลาเป็นทำไม้เนื้อมันหนานะครับเนื้อมันหนาผ่าออกมาก็คงจะ ทำไม้เหลาไม้กลมเนี่ยนะครับขายตามตามอินเทอร์เน็ตเนาะเพียบเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ อ่า นี่นี่เกิดอีกมาหน่อหนึ่งละเห็นไหมนะครับ เนี่ยแต่ไม่รู้ว่าจะฝ่อหรือเปล่านะแต่ผมก็ ก็ปล่อยมันนะครับปล่อยมันตอนนั้นมันมีผึ้งนะผึ้งอยู่ในกอนี่แหละเอ้ยกอนู้นโอ้วันนั้นต่อยผมไปสักตั้งหลายตัวท่านผู้ชม นะครับโอ้โห เอานะครับไผ่ซางหม่นนะครับผมมีจอมปลวกขึ้นด้วยเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวก็ได้กินเห็ดเขาบอกเนี่ย เห็ดปวกเห็ดอะไรเนี่ย นะครับนี่มีจอมปลวกด้วยนะ นี่นะครับอ๋อ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ไผ่ซางหม่นนะครับผมใครอยากจะมีไว้ปลูกอยากจะมีไว้ ประดับบ้านอยากจะมีไว้ เอาไว้นั่งเล่นเป็นร่มเงา ไว้นั่งเล่นอันนี้หญ้าไม่ค่อยเกิดแล้วนะเพราะว่าไผ่ซางหม่นหลังจากไผ่ซางหม่นเกิดขึ้นมาในหญ้าจะไม่ค่อยเกิดแล้วนะเพราะว่ามัน เอ่อเนาะไผ่ก็รู้ดีอยู่เนาะ พอรากมันไปนะครับหญ้าก็ไม่ค่อยเกิดนะครับใบไผ่ผมก็กวาดมากองๆกันไว้นะครับ อ่า หลังจากนี้ขอกล่าวคำว่าโอ้ยแบตเตอรี่หมดพอดีท่านผู้ชมเอ้ยนะครับหลังจากนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับนะครับมาเดินเล่นยามเย็นๆกับไผ่ซางหม่น ช่องบ่าวทองเด้อ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะครับแล้วก็ หวังว่า ท่านคงจะกดติดตามให้ไม่มากก็น้อยเด้อนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ